สทนช.เตือนจังหวัดเสี่ยงน้ำหลากดินถล่มในช่วงวันที่ 3-7 ตุลาคมนี้ครับ หลังจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.ได้มีการติดตามสถานการณ์น้ำและก็มีการวิเคราะห์และคาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นซึ่งส่งผลให้มีน้ำล้นตลิ่งบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำริมลำน้ำโดยมีพื้นที่เสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังในช่วงวันที่ 3-7 ตุลาคมนี้มีพื้นที่ไหนบ้างมาดูกันครับ สำหรับพื้นที่เฝ้าระวังน้ำหลากดินถล่มนะครับ ก็มีจังหวัดเชียงใหม่นะครับในพื้นที่อำเภอจอมทองแม่แจ่มอมก๋อยแม่วางแม่แตงฝางดอยเต่าฮอดดอยสะเก็ดและกัลยาณิวัฒนา จังหวัดตากมีอำเภอเมืองตากท่าสองยางสามเงาบ้านตากแม่ระมาดวังเจ้าอุ้มผางแม่สอดและพบพระ จังหวัดกำแพงเพชรมีอำเภอโกสัมพีนครคลองลานและปางศิลาทองครับ จังหวัดลำพูนมีอำเภอลี้และทุ่งหัวช้าง จังหวัดแพร่มีอำเภอวังชิ้นและลอง จังหวัดลำปางมีอำเภอเถินแม่ทะเสริมงามและเกาะคา สำหรับพื้นที่เฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำริมลำน้ำมีดังนี้ครับแม่น้ำวังได้แก่อำเภอสามเงาและบ้านตากจังหวัดตาก แม่น้ำยมได้แก่อำเภอสวรรคโลกศรีนครศรีสำโรงศรีสัชนาลัย ทุ่งเสลี่ยมและเมืองสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยครับ แม่น้ำเจ้าพระยาคาดการจะมีน้ำหลากจากพื้นที่ตอนบนของลุ่มน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มมากขึ้น อยู่ในเกณฑ์ 1,200 ถึง 1,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยจะส่งผลให้ระดับน้ำบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำคลองโผงเพงจังหวัดอ่างทองคลองบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 1 ถึง 1.50 เมตรครับขอบคุณข้อมูลจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติด้วยนะครับซึ่งทางกรมอุตุก็เตือนเหมือนกันในช่วง 7-9 ตุลาคมนี้ตั้งแต่ภาคเหนือตอนล่างลงมาไปจนถึงภาคใต้ให้ระวังอันตรายฝนตกหนักถึงหนักมากอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากก็ขอให้ประชาชนนั้นอย่าอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งนะครับหลีกเลี่ยงการอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงส่วนชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับ